Waiting for the president to come with everybody. Thank you.
นั่นเป็นภาพผู้ก่อตั้ง Tron Foundation เสียซัน แกบอกผมกำลังนั่งรอประธานาธิบดีอยู่กับทุกคน และสุดท้ายลุงทรัมป์ก็มานะครับในงานก็จะมีแขก วี ไอ พี คนใหญ่คนโตคนดัง เฉพาะโต๊ะ วี ไอ พี นั้นเพื่อน ยี่สิบห้า คนที่อยู่บนโต๊ะ วี ไอ พี ใช้เงินรวมกันทั้งหมด หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐในการซื้อเหรียญทรัมป์ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ล้านคิดเป็นเงินไทยประมาณ สามพันหกร้อยห้าสิบ ล้านบาท พูดง่ายๆคือต่อหนึ่งคนเนี่ยผมคำนวณมาใช้เงิน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาทไทยต่อคน เพื่อได้ทานอาหารค่ำกับประธานาธิบดี เพื่อนๆนึกภาพ เราต้องรวยขนาดไหน หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้าน ถามว่าคุ้มไหม บางคนอาจจะมองว่าคุ้ม เพราะอะไร ในงานนะครับ มีฟิเลมินยอง เนื้อสเต็ก ราดด้วยซอสไวน์ปลาฮาลิบัตย่างนะปลาเนื้อขาวแน่นๆเลยเนี่ย เสิร์ฟพร้อมเนย ซึ่งเนยแท่งหนึ่งก็หลายตังค์ มีมันบด มีผักรวม มีน้ำเย็นให้ด้วยนะเผื่อหิวน้ำเขาคิดมาไกล หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้านบาทนะครับงานนี้แน่นอนคุณป้ามหาภัยอลิซาเบธวอร์เรนออกมาแถลง เธอไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ คุณป้าบอกว่า งานเลี้ยงอาหารค่ำเนี่ย คืองานเลี้ยงแห่งการคอร์รัปชันโดนัลด์ทรัมป์ใช้ตำแหน่งประธานาธิบดี เพื่อทำให้ตัวเองรวยขึ้นผ่าน Cryptocurrency และทำได้โจ่งแจ้งมาก นี่นะครับ
Trump's dinner is a is a an orgy of corruption. Donald Trump is using the presidency of the United States to make himself richer through crypto. And he's doing it right out there in plain sight.
ก็คุณป้าไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นะแถมนอกงานนอกสนามกอล์ฟเนี่ยมีคนมาถือป้ายต่อต้านงานกาล่าดินเนอร์นะหลายคนบอกว่ารัฐบาลสหรัฐเนี่ยไม่ได้มีไว้ขายนะไม่ใช่ว่ามีคริปโตแล้วมาซื้อได้ ก็ว่ากันไปนะครับต่อไปมาพูดถึงบริษัท Strategy ของพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ล่าสุดนะครับมีข่าวว่า Strategy ประกาศแผนระดมทุนเพิ่มอีก สองพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเพื่ออะไรเพื่อซื้อ Bitcoin ตรงเนี้ยทุกครั้งที่มีข่าวพ่อใหญ่ไมเคิลเซเลอร์ระดมทุนซื้อ Bitcoin หรือซื้อ Bitcoin เพิ่มเนี่ยเพื่อนสมาชิกชอบถามมาบอกพี่เอาเงินจากไหน เอาเงินจากการออกหุ้น preferred stock นะหุ้น preferred stock เนี่ยคือหุ้นบุริมสิทธิ์ยกตัวอย่างนะครับสมมติพ่อใหญ่เปิดร้านข้าวมันไก่ที่ประตูน้ำพ่อใหญ่ต้องการขยายร้านข้าวมันไก่แกต้องการหุ้นส่วนเพิ่มนะแต่หุ้นแบบ preferred stock เนี่ยยกตัวอย่างเราเอาเงินหนึ่งล้านบาทให้พ่อใหญ่ พ่อใหญ่ออก Certificate ใน Certificate เนี่ย เราการันตีปันผลยกตัวอย่างปีหนึ่ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ความที่เราเป็น หุ้น Preferred Stock เนี่ย เราไม่เหมือนผู้ถือหุ้นสามัญ เราไม่มีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียงใดๆทั้งสิ้น วันประชุมผู้ถือหุ้นไม่ต้องไป เราไม่มีสิทธิ์ ยกตัวอย่าง MicroStrategy หรือร้านข้าวมันไก่โตขึ้นกำไรมากขึ้นเนี่ย กำไรของเราล็อกไว้ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี นะครับ คือตรงเนี้ย เป็นการระดมทุนที่หลายคนมองว่า มัน fix นะการปันผลมัน fix มันกำไรชัวร์ๆส่วนพ่อใหญ่ก็ เอาไปซื้อ Bitcoin เพราะฉะนั้นเราต้องรู้ว่า strategy เนี่ย ล้มไม่ได้ ถ้า strategy มีปัญหา หุ้นก็ตกทั้งหุ้นสามัญทั้งหุ้นบุริมสิทธิ์ นะและสำหรับคนที่ถือ Bitcoin ไม่มากก็น้อยต้องได้รับผลกระทบ การที่ MicroStrategy ล้มนั้นเพื่อน มันจะทำให้ วิกฤต เอฟ ที เอ็กซ์ วิกฤต Luna เนี่ย เหมือน พิทบูลหลุดจากบ้าน แต่ MicroStrategy มันจะเหมือน เสือจากสวนสัตว์บนห้างสรรพสินค้า หลุดจากสวนสัตว์ แถวบ้านผมเรียกตัวใครตัวมัน นะครับ ต่อไปมาพูดถึงข่าวการแฮ็กบนโลก DeFi ที่เป็น เอ่อเรียกว่าข่าวใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบห้า ล่าสุดนะครับ Cetus Protocol ของ Sui ถูกแฮ็ก มูลค่าความเสียหายประมาณ สองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ Cetus Protocol เนี่ยเป็น Decentralized Exchange ของ Sui นะครับ เเขาโดนแฮ็ก สองร้อยยี่สิบ ล้านแฮกเกอร์เนี่ย มันทำเหรียญปลอมขึ้นมาเพื่อไปแลกกับเหรียญจริง โชคดีคืออะไรโชคดีคือ Validator เนี่ย เขาบอก ล็อกโทเค็นไว้ได้มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ นะ ทั้งนี้ โทเค็นที่ขโมยไปแล้ว อาจจะไปแล้วไปรับไม่กลับมานะ สำหรับคนที่ ไม่ค่อยถนัดเรื่องบล็อกเชนเนี่ยยกตัวอย่างว่า ฟู้ดคอร์ท ที่เป็นกระจายอำนาจไม่มีเจ้าของ หนึ่งในบูธ ที่แลกเงินเนี่ย ถูกแฮกหรือถูกปล้น นะตรงเนี้ยความที่มันไม่มีเจ้าของเราเรียกร้องใครไม่ได้ มันต้องเข้าเนื้อเรา มันไม่เหมือนฟู้ดคอร์ทที่มีเจ้าของหรือเหมือน Centralized Exchange ที่มีประกันมีกลตมีการกำกับดูแล นะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคนที่จะเข้ามายุ่งเกี่ยวกับโลก DeFi เนี่ยศึกษาให้ดีระวังให้ดี ของผม ผมหายบ้ามาแล้วจาก Anchor Protocol ของ Luna ตอนนั้นคิดว่าเสือนอนกิน ดอกเบี้ย สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายไม่มีใครร้องไห้ให้เรา ระวังให้ดีนะครับ ต่อไปเรื่องสุดท้ายสั้นๆนะครับ ข่าวที่น่าสนใจมาก เมื่อวานนี้มีข่าวว่า Crypto Exchange Kraken ประกาศแผนเปิดให้บริการ Tokenized Stock หุ้นแบบโทเค็นสำหรับหุ้นของบริษัทชั้นนำนะครับ ยกตัวอย่าง Apple Tesla Nvidia ผ่าน Solana Blockchain ในอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้านะ ตรงนี้หมายความว่าอะไร เป็นการทำ Tokenized Stock เท่ากับว่าหนึ่งโทเค็นเท่ากับหนึ่ง Stock เท่ากับหนึ่งหุ้น เราสามารถซื้อหุ้นได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ค่า fee ก็ถูก เราไม่ต้องไปเปิดโบรก ไม่ต้องไปรอ T plus two T plus three วุ่นวายไปหมด เราสามารถทำได้บน Exchange เลย ในอนาคตอันใกล้เนี่ยเพื่อนไม่เกิน ห้า ปีเนี่ย วันที่ทุกอย่างมัน tokenize หมด อสังหาริมทรัพย์พันธบัตรหุ้น ใน wallet ของเราเนี่ย มันจะเต็มไปด้วยพอร์ตหุ้น พอร์ตคริปโต พอร์ตอสัง พอร์ตพันธบัตรนะ คนที่เข้ามาลงทุนคริปโต ถ้าเป็นผู้ใหญ่เนี่ย อาจจะเคยลงทุนหุ้นทองคำ แต่เด็กใหม่ที่เข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่เริ่มจากคริปโต เพราะฉะนั้นในอนาคตการออมคุณสามารถกระจายพอร์ตได้ง่ายแล้วนะ มีทั้ง Bitcoin มีทั้งหุ้น Nvidia หุ้น Apple การออมของมนุษย์จะเปลี่ยนไป กลุ่มคนที่น่าเศร้าสุดคือคนที่ไม่ยอมรับความเปลี่ยนแปลง วันนี้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม